ไรเดน นักประดิษฐ์อัจฉริยะวัย สิบหก น้องชายของซูซี่ เฮ้ย อายุ สิบหก เองเหรอครับเนี่ย ทำไมหน้าตาทรงผมมันดูคล้ายไมล์โมราเลสจัง มีแมงมุมเหมือนกันด้วย ความชอบประดิษฐ์อุปกรณ์กับกินขนมหวาน อุ้ยชอบเหมือนกันเลย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาดูตัวละครใหม่ใน patch ล่าสุดกัน มีชื่อว่าพ่อหนุ่มไรเดนนะ ก่อนจะรีวิวกดซื้อก่อน ระดับผมเนี่ยบอกเลยต้องซื้อด้วยเหรียญอยู่แล้ว จะไปซื้อเพชรทำไมล่ะให้มันเปลือง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ จัดไปเหรียญงี้มีเป็นล้าน ตัวละครไรเดนนะครับ เป็นตัวที่มีทักษะแบบกดใช้งานที่มีชื่อว่าแมงมุมจักรกล คำอธิบายก็คือสามารถปล่อยแมงมุมจักรกลที่ทำลายได้ไปในทิศทางเป้าหมาย คงอยู่เป็นเวลา สามสิบ วิ แต่ที่ปุ่ม skill อีกครั้งภายใน สิบ วิเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของแมงมุม แมงมุมจะจับศัตรูคนแรกที่เห็นในระยะ ห้า เมตร ลดความเร็วของศัตรูลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้เสีย สิบ เอช พี ต่อวินาที เอฟเฟกต์เลือดไหลจะคงอยู่เป็นเวลา สาม วิ มี cooldown เจ็ดสิบห้า วินาที อ่านคำอธิบาย skill แล้วก็อาจจะงงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้สั้นๆละกัน ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็น skill กดใช้ที่มีปุ่มรูปแมงมุมอยู่นะครับ เนี่ยพอเรากดก็สามารถเลือกทิศทางได้นะ กดค้างไว้แล้วก็เล็งจะยิงไปทางไหน อ่ะผมจะลองยิงใส่แจ็คกี้นะครับ วันนี้แจ็คกี้เล่นบทเป็นศัตรูนะ อยู่คนละฝั่ง ผมยิงไปปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันก็จะปล่อยแมงมุมที่มีวงสีฟ้าล้อมรอบไป พอโดนศัตรูปุ๊บก็จะโดนใยแมงมุมเนี่ยล็อกขานะครับ เคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็เลือดไหล สาม ครั้ง สามสิบ เอช พี แค่นี้แหละ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ <laughs> skill ก็คือไม่มีอะไรนะครับ ก็คือยิงไปหาศัตรูนั่นแหละ เป็นวงแมงมุมนะ ใครเข้ามาอยู่ในวงก็โดนล็อกเคลื่อนที่ช้าลง เออ ซึ่งการแก้ทาง skill ไรเดนเนี่ย มันทำได้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดู ถ้าศัตรูใส่โจเซฟมาและเจอกับแมงมุมจะเป็นแบบนี้ครับ เขาก็จะวิ่งผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ โจเซฟรับจบทุก skill จริงๆ มีสัญลักษณ์ขึ้นกลางหน้าจอด้วยนะครับ ถ้าศัตรูใส่โจเซฟมาก็ต้องคอยสังเกตดีๆนะฮะ
Tracking system on. Time to write history.
Turning System on ฐาน The Light History พูดว่าอะไรอ่ะ วันนี้เซต skill ที่ใส่มาก็จะเป็นไรเดนโจตาลูน่าไนรินะครับ เป็น combo ที่แต่ละ skill เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย เล่นมั่วนะครับ เอาง่ายๆอู้และคนมาลงอะไรตรงนี้เยอะขนาดนี้ ช่วงนี้ Free Fire ทำไมคึกคักจุงกระเบย จังหวะนี้ผมหาปืนก่อนแล้ว เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวดิ ปล่อยแมงมุมก่อนละจังหวะนี้ เอ้ามาเหยียบเฉยติดใยไปดิ ยิงอะไรไม่รู้เรื่อง เอ้าเฮ้ย ใยหลุดแล้วเหรอ มาดิ อูแบะ ลาก่อนนะโซเนียได้ข่าวโดน nerf หนักใช่ไหม ถึงผมจะโดนเขาต่อยเขาก็ไม่ฟื้นแล้วนะ เฮ้ย แล้วมาดึงอะไรเนี่ย อืม มาดึงได้ไง บางเปิ้ลขอโทษ
Double kill.
แฟนหนูหูนน่ารักอะไรอ่ะ เขามีแต่แฟนหนู อันนี้แฟนหูน
Triple kill.
พิมพ์สระอูผิดที่บ้อนี่ เฮ้ย ชุลมุนวุ่นวายดีจังวันนี้ ก่อนจะรีวิวขอเอาตัวให้รอดก่อนจ้า แปะกับระเบิดดักไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ต้องมีคนเนียนมาชุบแน่ๆ เฮ้ย ข้างหน้า เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ บัฟเหรอ นี่เดี๋ยวผมโชว์ปล่อยแมงมุม ยิงวงฟ้าไป โดนปื๊บมาติดใจแบบนี้ เดินช้าแน่นอน มันต้องชาร์จ แม่ใยหมดไวไปหน่อย
Quadra kill.
ไปที่คลังแสง
ใครมาเหยียบกับระเบิดผม ไปอีกหนึ่ง แป๊บนึงนะคุณผู้ชม มันค่อนข้างจะนัวต้นเกม มาทุกทิศทุกทาง เดี๋ยวชุบแจ็คกี้ก่อน แตกตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยมึนไปหมดแล้ว มีไอวอล มันตู้พี่นะนอน
Dominating.
จองที่ไว้ปกติซื้อประจำ คนอื่นห้ามแย่งมิฉะนั้นก็จะโดนเช่นนี้
Unstoppable.
คือเมื่อกี้ตอนปล่อยแมงมุมไปคนที่อยู่หลังไอวอลเห็นปะผมไม่ได้ยิงไปตรงๆนะครับ คือยิงแมงมุมไปข้างหน้า เรากะแค่ว่าให้วงฟ้าโดนศัตรู โดนริมๆก็ได้ แล้วเดี๋ยวแมงมุมเนี่ยมันจะกระโดดไปเกาะเอง แจ็คกี้ลงมาก็ไปรอใครซะแล้ว
กูดาวอยู่
พอศัตรูเขาโดนนะครับ ก็คือจะเคลื่อนที่ช้าลง แต่ยังเดินได้นะ แต่มันจะช้ามากอะ่ะ คือเดินเหมือนเดินไม่ออกอะ่ะ อารมณ์ประมาณแบบใยแมงมุมเกาะ มันก็จะเหนียวหนืดๆนะครับ แล้วก็เลือดไหลนิดนึง สามสิบ หน่วย ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบเข้าไปชาร์จนะครับ เนี่ยมันก็เป็นแค่นี้แหละ skill ไม่ได้มีอะไรมาก ซึ่งเท่าที่ผมมองนะ ถ้าเป็นในสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ คือใช้ปืนยิงให้ตายๆไปเลยดีกว่า แต่ถ้าเราไปเจอพวกตัวตึงที่ชอบจุกในพื้นที่แคบๆอ่ะ ถ้ายิงวงฟ้าแมงมุมใส่เข้าไปนะ เขาก็จะติดใยเดินไม่ออก เราก็จะมีโอกาสตัดจังหวะเขานั่นเองนะครับ และนี่ก็คือตัวละครใหม่ไรเดนพ่อหนุ่มสไปเดอร์บอยของเรานะครับ เป็นตัวที่มีความคล้ายกับไมล์โมราเลสมากๆ สังเกตตรงมือซ้ายนะครับ มีเครื่องยิงแมงมุมอยู่ด้วย ไหนขอแอคไปหนึ่งที นี่เป็นไงหล่อเลยเพื่อนเอ๋ย ขอแอคไว้ก่อนก่อนจะไม่ได้แอคนะครับ
I'm coming to, I put mine in your stomach, so baby, let's go. I wanna feel your body on top of mine.
คือข้อเสียของตัวละครนี้นะครับผมมองว่ามันอยู่ตรงที่แมงมุมอ่ะมันเดินช้านะครับกว่าจะไปถึงศัตรูเนี่ยเขาวิ่งหนีกันไปไหนต่อไหนแล้วหรือบางทีเขาหันมายิงใส่แมงมุมเราก็ได้เหมือนกันนะ จี เอ็ม น่าจะทำให้แมงมุมมันวิ่งไวๆหน่อยหรือไม่ก็ทำแบบล็อกเป้าเหมือนกับโฮเมอร์ไปเลยก็ได้นะครับกดปุ๊บแล้วแมงมุมวิ่งไปกัดเลยเอออย่างนั้นนะผมว่ามันจะน่าใช้มากกว่านี้นะครับ แบบนี้มันดูอืดไปหน่อยปรับให้หน่อยนะ จี เอ็ม รอบหน้า เฮ้ยใครเขาวิ่ง ตัดหน้า นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ยิงแมงมุมใส่ให้ดู ไปเลยแมงมุมฉันเลือกนาย เอา เฮ้ยวิ่งหนีเฉยปะโท เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยศัตรูอยู่ตรงหน้าแต่เรายิงไปใส่ไม่แตก มันยิงได้แค่ตัวที่ยืนนิ่งๆนะครับถ้าศัตรูวิ่งไปวิ่งมานี่เล็งลำบากจัดเมื่อกี้ที่เห็นศัตรูเขาลูกศรขึ้นนะเพราะว่าแจ็คกี้ใส่โมโคมาแล้วก็ยิงโฮเมอร์ใส่นะมันก็เลยล็อกเป้าศัตรูนะครับ เนี่ยผมอยากให้มันล็อกเป้าแบบโฮเมอร์ จี เอ็ม จัดให้หน่อย เฮ้ยข้างหน้า มีคนมีคนแจ็คกี้มาทางนี้อย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวผมจะ test skill ให้ดูอีกรอบ คือต้องรอเขายืนนิ่งๆก่อน ทางนี้เพื่อน แอบตั้ง ice wall อย่างนี้เสร็จผม รอ cooldown แป๊บนึง ตอดเลือดไปก่อน อย่าเพิ่งคิวนะ ตัวนี้จะเก็บไว้ลอง skill อ่ะอันนี้เขาถอยไปต้นไม้ เสร็จผม ผมจะเข้าไปใกล้ๆยิงแมงมุมไป เรียบร้อย Lock on enemy พอเขาโดนล็อกปุ๊บเราก็ต้องรีบเข้าไปชาร์จ แค่เนี้ย อีหยังวะ skill ต้องรอเขายืนนิ่งๆก่อนเราถึงจะปล่อยได้นะครับแม่ในทางปฏิบัติคือไม่เหมือนภาคทฤษฎีเลยนะคนละเรื่องเอออะไรอะไรอะไร อะไรครับพี่ รถมา อุ้ย ดีนะไม่แตก สวยแจ็คกี้ แม่ชอบมาพร้อมกันสองคนเปลี่ยนแผนไม่ทันเลย จอดก่อน มาให้พี่รีวิวหน่อย ต้องยิงเรียกให้เขามาหานะ เอาใหม่ เดี๋ยวเราจะลองใช้ step เดิมนะครับ ก็คือให้ศัตรูนิ่งๆ แล้วผมก็จะยิงแมงมุมใส่ เสร็จแล้วจะเข้าไปชาร์จนะครับ อ่ะ นี่ผมพยายามแบบว่าใช้งานให้ได้ในสถานการณ์จริงๆเลยนะเนี่ย โอ้กี่ตัวนะ แมงมุมมันล็อกได้แค่คนเดียวนะ เออ เดี๋ยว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  ไปก่อนหนึ่งคน เหลือไว้คนเดียวพอ หูย มันสามคนดีว่า ตอดไว้แจ็คกี้
Killing spree.
เอาล่ะ ผมจะสุ่มยิงนะ ไปเลยแมงมุมออกปฏิบัติการ ติดหนืดไปดิ <laughs> จะกระโดดเหรอ โดดไม่ขึ้นใช่ไหม เฮ้ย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 
Killing spree.
ใครอีกแล้ว ชอบมาพร้อมกันใช่ไหม จะรีวิวแบบสเบยสเบยบ้างไม่ได้เลย
Killing spree.
ตีสี่นะเนี่ย ไม่ใช่ตีสาม มาเป็นแก๊ง เออ เหนื่อยเลย กว่าจะได้ใช้แต่ละตัว คือถ้าเป็น skill อื่นๆนะครับ ลองนึกภาพ จังหวะเมื่อกี้ที่ผมยิง skill แมงมุมใส่เขาอะสมมุติว่าผมใส่ทัศยะมานะ ผมก็แค่กดแล้วก็กระโดดเข้าไปชาร์จก็จบแล้วใช่ไหมครับ ฆ่าได้ไวมาก แต่เนี่ยต้องมายิงแมงมุม ต้องรอลุ้นว่าจะโดนไหม แล้วก็ถึงจะเข้าไปชาร์จนะฮะ แล้วแจ็คกี้บวกใครเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ไหวเป่ากำลังไปซ้อน สวย ยิงตี้ไหนอ่ะ มาจากหอเหรอ ดูดของแป๊บ ยิงไว้ยังไม่ได้ฟาร์มเลย อีกตี้ชอบมาซ้อน เออ บูไปก่อนแจ็คกี้พี่ไม่รีบ ล้อเล่ง มาช่วยแวว นี่เดี๋ยวดูตัวนี้นะ ผมจะยิงแมงมุมใส่ เราต้องเข้าไปใกล้นิดนึง ไปเลยแมงมุมลูกพ่อ เอ้า เดี๋ยว มันทะลุไอวอลไม่ได้เหรอ โอ้ สภาพ คิดว่ามันจะทะลุไปได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจัดการเองลูก ตุยซะ เออ แค่นี้แหละ ยิงทำไมเนี่ยแมงมุม ยิงทำไมยิงเพื่ออะไร ไปเข้าวงก่อน อยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวแตก วงแรงซะด้วยนะครับ แพทนี้ คือจะว่า skill มันมีประโยชน์ไหม มันก็มีนะ แต่มันใช้ยาก มันต้องรอแบบศัตรูนิ่งๆอ่ะ เหมือนเขาแบบอยู่ในดง ice wall จุกไปจุกมาอย่างเงี้ย เรายิงใส่ไปเลย เออ โดนแน่นอน เพราะว่าวงมันค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเข้าไปลุม เออ ถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าทำได้นะ จะ work มาก แต่ถ้าเป็นการเล่นทั่วไปอะไรแบบนี้ไม่ work นะครับ โดยเฉพาะถ้าเราไปคนเดียว ถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยผมเจอศัตรูแบบเมื่อกี้ถ้ามัวไปยิงแมงมุมอ่ะไม่ได้นะครับ ไม่ได้กินแน่นอนเพราะว่ายิงเสร็จเนี่ยเราต้องคอยมองด้วยนะว่าแมงมุมเนี่ยมันจะไปถึงศัตรูตอนไหน เอายาไปแจ็คกี้ เมื่อกี้ฟาร์มมาเยอะ หึ ข้างหน้าเล่นไร ไปก่อนหนึ่ง ไปก่อนสอง
Killing spree.
ใครยิงกันไม่รู้ที่รู้ๆขอลาดนี่เหล็กตัวหนึ่งหลังไอวอล ผมยิงแมงมุมไป เฮ้ย เอ้า ไม่โดนเฉย ใครลาดอ่ะเฮ้ย ไอตัวขวาแน่เลยหึ แย่งทำไมเนี่ยกำลังจะรีวิว นี่เนี่ย ตีใหญ่ด้วยนี่หว่า ไม่ให้เข้า ข้อหาแย่งยิง แง่
Killing spree.
รอดไปได้คือแมงมุมมันไม่ล็อกตัวล้มนะไอตัวเสื้อม่วงเนี่ยผมเล็งไว้แต่ว่าไอฝั่งนู้นเขายิงมาล้ม ยังจะไปชุบเพื่อนอีก ตีนี้เขาอยู่ โรงไฟฟ้าตั้งแต่ต้นเกมเลยปะเนี่ย ระวังหน้าแจ็คกี้ รู้สึกว่าจะเริ่มรีวิวลำบากนะหลายทางจัด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นแบบสถานการณ์จริงๆเลย เจอใครผมยิงใส่หมดนะ เฮ้ย มาใกล้แบบนี้ ไปเลยแมงมุมลูกพ่อ ติดหนึบไปเด้ <laughs> เหนียวแน่นหนึบเลยไปละจังหวะนี้
Killing spree.
ใยแมงมุมสั่งทำพิเศษนำเข้าจากอิตาลีนะ โดดได้โดดดีไม่มีขาดนี่เป็นไงมีสโลแกนด้วย เอ้ยก็มีประโยชน์อยู่บางจังหวะนะเน้นย้ำว่าบางจังหวะนะครับมันจะมีจังหวะยิงจ่อใกล้ๆแบบนี้ได้สักกี่ครั้งเชียว ตามมาแจ็คกี้ บนเขาสองตัว อืม ตายเลย <laughs> ลาดเฉย โทษทีนะน้อง บนเขาแจ็คกี้ตามมาด่วน ตัวสุดท้าย ตึงนะตึงนะตัวนี้ตึงนะเดี๋ยวผมถอยมาก่อน ผมจะลองยิงแมงมุมใส่ตัวตึง ไปเลยแมงมุมลูกพ่อเฮ้ย อ้าว โอ้สภาพ แจ็คกี้ ฝากความหวังของหมู่บ้านไว้ที่นายแล้วแหละ ยังไงครับนี่จังหวะนี้แจ็คกี้ยิงตะตุ่มเคาะไปสองทีและกระโดดเข้ามา สะบัดปืนไปยิงติดโซเนียเรียบร้อย โอ้โหมันต้องอย่างนี้ ดูด้วยนะนี่แจ็คกี้แชมป์ระดับหมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้านแข่งอยู่คนเดียวเขาเลยให้แชมป์มา สรุปนะครับตัวละครใหม่ไรเดนก็เป็นตัวที่ใช้งานยากนิดนึงต้องฝึกนะครับตัวนี้เวลายิงออกไปเนี่ยน้อนแมงมุมเดินช้ามากเลยเพราะฉะนั้นโอกาสพลาดเนี่ยมีสูงนะฮะแต่การใช้อีกแบบหนึ่งที่ผมคิดไว้ก็คือเหมาะใช้ในการยิงโซนพื้นที่ครับอย่างเช่นเรารู้ว่าศัตรูกำลังจะออกมาจากประตูเนี่ยเราก็เอาวงแมงมุมไปยิงดักรอเอาไว้เลยพอศัตรูวิ่งมาเหยียบวงปุ๊บก็จะโดนใยแมงมุมทำให้เดินช้าเราก็ค่อยจัดการเขาตอนนั้นก็ได้นะครับตรงนี้ก็อยู่ที่การฝึกของแต่ละคนแล้วแหละว่าจะเอาไปใช้ในสถานการณ์ไหนนะฮะถ้าใครมีคอมโบแจ๋วๆอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ